นี่เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง บ่าวเม้าเลีสิพาไปเลาะฮอดพุ่นพี่น้อง เอฟ ซี ผู้อยู่พุ่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเจาะเจาะผาเด้แต่เฮาก็บ่ได้เห็นคือกันเนาะ มา ไปเลยพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ฝาก เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยเฮาอยากอยากมาเที่ยวเนาะ อยู่ที่ แขวงคำม่วนเนาะพี่น้องเนาะเมืองยมราชนะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี งามบ่ จักหน่อยบ่าวเม้าเลีสิเอารถจาก ข้ามขัวตัวนั้นเนาะพี่น้องที่ขี่ไปเลาะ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 ไปพุ่น เราจะไปฮอดไปเบิ่งฮอดที่บ่อนเขาเจาะหน้าผาเนี่ยพี่น้องเนาะเพราะว่าหน้าผาเนี่ยมันกว้างเติบเด้อเขาเจ้าว่าเนาะ หลายหลักเติบเด้อเขาเจ้าว่าเขาเจาะหน้าผานี่เลยให้น้ำมันไหล พื้นอุโมงค์นี่แหล้วเนาะพี่น้อง เขาสร้างเขื่อนตอนเขาสร้างเขื่อนเพราะว่าเขา เฮาก็บ่ฮู้คือกันประวัติเนาะเฮาก็บ่ได้ถามเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีคนที่ถามเนาะ มาไปเบิ่งนำกันเลย เอฟ ซี เอ้ย เราจะไปเบิ่งผสมนำกันเลยเนาะ ว้าพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะ แซ่ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเลยเนาะค่อยๆเบิ่งนะ เอฟ ซี เด้อ โอ้โห คือมางามแท้วะ สุดยอดหลายพี่น้อง คือเหมาะกับตะเวนตกดินบัดนี้หั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องบรรยากาศยามแลงยามแบบนี้หั่นน่ะ โอ้ยสุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย นี่ แต่เขาเจ้าว่าอยู่พุ่นเขาเจ้าเจาะเจาะเห็นบ่บ่นั่นแหละน้ำน้ำเขาให้มันไหลเขาหั่นน่ะ เจาะหน้าผานี่เขาว่า สองสามหลักพุ่นใดเขาเจ้าว่านะ คันเว้าภาษาลาวว่าหลักเนาะก็คือประมาณ สองสาม กิโลเนาะ เอฟ ซี เนาะ จะได้ ถ้าว่าน้ำเขาเขาเจ้าเจาะหน้าผาเนี่ยเขาก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่ามันไกลเติบเนาะเขาก็ประมาณว่าเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิประมาณนั้นนะก็มีคนยามไม่ได้มีป้อมยามเพราะว่า หมดที่เขาเจ้า เป็นรปภเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ บรรยากาศก็สงบดีพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง ฟังยามแลงๆแบบนี้นะ ฟังเสียงนกขึ้นบ่ โอ้ข่อยมาแต่พุ่นเมื่อกี้นี่พี่น้อง มาคนเดียวอีก พาหมู่มาหมู่ก็บ่มานำเนาะโอ้ผู้มานำเฮาก็เราก็บ่ยอมมานำ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ มาได้พุ่นล่ะเนาะขี่รถจักรมาได้พุ่นขี่ๆๆไปเลย คือ <coughs> หน้าผานะแต่ว่าข้ามภาคหน้าผาน่ะไปเบื้องนั้นแม่น อ่าเส้นทางขึ้นไปท่าแขกเนาะผู้ท่าแขกอยู่พุ่น ประเทศไทยก็อยู่ฝั่งนั้นเนาะตะเวนตกพี่น้อง โอ้โหมีนกพี่น้อง โอ้ยเนาะแห่งไกลๆแห่งงามพี่น้องธรรมชาตินี่ เบิ่งผู้ เห็นบ่ เงียบสงบขนาด ป๊า จะกางเต็นท์นอนอยู่นี่โคตร โคตรงามมาเลยพี่น้องโคตรคักพร้อม เก็บกาแฟ ฮ้อนๆกลางคืน ฟังเสียงน้ำตกพร้อมแบบนี้นะ อาจจะไปขับรถจนฮอดแบบป้อมยามของเขาเจ้าพุ่นแหละเนาะ โอ้ โอ้พี่น้อง สุดยอดหลายสุดยอดหลายเบิ่งพอเห็นบ่ จะเป็นธรรมชาตินี่สไตล์คืออยู่วังเวียงเลยพี่น้องเอ้ย แต่มันก็บ่แม่นอยู่วังเวียงดอกอันนี้นะสิว่าอย่างหนึ่งก็วังเวียงน้อยแม่นวังเวียงบ่แม่นบ่แม่นวังเวียงใหญ่เนาะ ถ้าผู้ใด เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาได้ผู้ใดที่เคยไปหรือว่าต่างประเทศเนาะ หรือว่าจะเป็นคนลาวเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะก็สามารถเข้าไปชม เข้าไปเบิ่งได้นะเนาะ ทางผ่านทาง YouTube ช่องบ่าวเม้าเลี channel เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี นี่ มาโอ้น้ำหมอกอีก ป้าปีนผานี่มีแต่ว่าอยู่พุ่นเขาจะว่า มีการปีนหน้าผานี่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดเนาะไปเราจะไป ถามพ่อเฒ่านำผู้ที่ยามอยู่ป้อมนะ ข้อยมาแต่พุ่นได้เมื่อกี้นี้เนี่ยพี่น้อง ข้อยขับรถมาแต่พู้ เห็นบ่ แต่ว่าสีแดงๆนะมันสีมืดๆแน่เนาะพี่น้อง บรรยากาศตะเวนสิตกดินแล้ว ทางพุ่นแม่นเขาเจ้าห้ามเนาะ เอฟ ซี เนาะเขาเจ้าบ่ให้ไปเนาะเขาย้านอันตรายเนาะอันนี้อันนี้บ่เขาเจาะพานี่กว้างเติบบ่เขาเจาะนี่
ก็บ่ฮู้นะ
<laughs> พอ
ฮัก
บ่แม่น
ฮักแต่ว่ารถแล่นเขาได้ เวลาเขา
อยู่อยู่นี่น่ะ
อืม
เออ
รถแล่นซอดพุ่นนะ
สอดพุ่นเลยแต่ว่าคน
อืม บ่ฮู้ว่าซอดไสล่ะเขา
อืมพอเฒ่าเพิ่นว่าสอดพุ่นเลยพี่น้องแต่ว่าคนธรรมดาเนี่ยเขาบ่ให้เข้าไปเนาะแม่นบ่
ถ้าเห็นแต่เขา แต่วิชาการเขาก็มีแต่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
โอ้พี่น้อง
มันเป็นแขนงหนึ่งต่างหากนะ
อ๋อ เพราะว่าเขาย้านอันตรายนะพี่น้องก็แม่นความเขาเนาะเฮาก็บ่ไปเนาะเฮาไปคราวนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเขาเขียนว่าอันตรายอันตราย โอ้
เขาก็
สุดยอดหลายพี่น้อง
มี เครื่องอยู่พุ่นแหละ ผู้มันจับสัญญาณจากตัวนี้เนาะ
เออ
เป็นผู้เตือนผู้บอกเขา
มันจับจากตัวนี้
เออ
เออ
ส่งขึ้นไปศูนย์พุทธ
ส่งขึ้นไปไปซูนอยู่พุ่นนะ
เออ
โอ้พี่น้อง
เขาก็เบิ่งอยู่หน้าจอ
ถ้าสมมุติว่ามันมันมีหยังมาเกิดปัญหาหยังมาก็ต้องมัน
เออมันต้องเตือนอยู่นี่ก่อน
มันต้องเตือนอยู่นี่ก่อนแล้วก็มันขึ้นไปพุ่น โอ้สุดยอดเลย อ๋อเบิ่งเขาอนามัยเขาตัดหยอกตัดหญ้าได้ เอฟ ซี เอ้ยพี่น้องเห็นบ่ คือบอนเขื่อนนะพี่น้อง คือเขาว่าคำเตือนเนาะอันตรายนะพี่น้อง คือเราจะได้เห็นว่า โคตรคักเลยเขาเฮ็ดนี่โอ้ ป้าโตพี่น้อง น้ำเนี่ยเวลาฮอดยามเขาอยาก อนามัยหยังเขาปิดก็ได้แล้วน้ำมันบ่ไหลเลยนะแม่นบ่
มันก็สิมี ของคูนหินน่ะ
อยู่นั่นบ่
คูนหินน่ะมันสิเป็นอ่างต่างหาก
บ่นั่นบ่
เออ อ่างต่างหากเวลาน้ำมัน ซึมพื้นน่ะนะ
โอ้
มันสิไปโฮมอยู่หั่นก่อน
เออแต่มีปลาหลายเด้เราเห็นจวดจวดปลาเนาะ เอาสิกลับเด้อพี่น้อง อยู่พู้เห็นบ่พอเฒ่านั้นยามนะ เมื่อแล้วหั่นน่ะ อ้าวพี่น้องบ่าวเมาเลยสิข้ามครัวตัวนี้เด้อข้ามไปภาคนั้นเห็นบ่พุ่นรถจักรพอตู้นั่นมันเราจะขี่รถจักรไปภาคนี้แล้วเมื่อกี้นี้เนาะไป ไปเลยพี่น้อง เอฟ ซี บรรยากาศยามแลงจะมีงัวกินหญ้าเห็นบ่ผู้พี่น้องคือความสุขของเขาเจ้าเห็นบ่เขาเจ้านั่งนั่งนั่งกินเบียร์ผู้เปิดเพลงเซ้ยอยู่พี่น้องเนาะว่าเมื่อกี้นี้บ่าวเมาเลยมาที่พุ่นเนาะขับรถมาที่พุ่นพี่น้องผู้แต่บอนเขาเจาะพานี่พี่น้องมันพาข้ามไปภาคนั้นแต่เขาเจ้าวันบ่ว่าบอนเขาเขาเจาะพาในรถก็สามารถแล่นได้แต่ว่าเขาเขาจำกัดคนเนาะนอกนอกจากภาคอ่านอกจากหมวดวิชากรวิชาการนี่สิสามารถขี่เข้าไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะเห็นบ่บรรยากาศคือเราจะได้เห็นแบบคือโอ้เอารถมาตั้งวงอีกโอ้ยคักขนาดพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาอีกแบบนี้พอพี่น้องผู้ไปพี่น้อง เอฟ ซี โอ้โหพี่น้องเบิ่งใช้สมเนาะเมื่อกี้นี้บ่าวมอเริ่มมาที่พุ่นเนาะภาคนั้นแต่ว่าเขาขี่ขี่ขี่ไปพู้จำพุ่นเขาก็เกี่ยวขึ้นขึ้นครัวนะข้ามครัวนั่นเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นบรรยากาศมันก็มีน้ำป่าลายเลยพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้หากินเขาเจ้าอนุรักษ์ไว้เขาเจ้าบ่จะบ่ให้เอาเด็ดขาดเนาะเพราะว่าเพราะว่ามันขึ้นกับโครงการเขื่อนเบิดนะอยู่ในนี้นะเขาเจ้าบ่ให้หากินเนาะพี่น้องผู้โอ้โหเนาะพี่น้องน้ำตกน้ำตกน้ำตกพุ่นพี่น้อง เอฟ ซี บรรยากาศพี่น้องโอ้โหว้าวว้าวว้าวเบิ่งโอ้นี่ฝากนี่อีกเห็นบ่พี่น้องโอ้ยงามเถอะดิทุ่งนาอีกบรรยากาศยามแลงแบบนี้ไปบ่าวมาเลิกสิกลับไปพุ่นแล้วพี่น้องธรรมชาติมาโคตรงามมาเลยเนาะเห็นบ่แต่ผู้ว่าค่อยขี่รถไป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 ฮอดพุ่นเมื่อกี้เนาะฮอดฮอดทางหลังนั่นแต่เราจะไปเบิ่งผู้ไปเบิ่งอันนั้นเพราะว่าอันนั้นทางทางบนครัวตอนนั้นมันไปพุ่นไปทางชายแดนลาวเวียดนามเนาะมาทางพี่แม่นขึ้นไปทางตาแขกตาแขกแขวงคำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะไปไปไปขึ้นไปเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเฮาสิเบิ่งคือสิแม่นผู้สาวน้อยอีหละจุสาวน้อยที่เฮาสัมภาษณ์เมื่อกี้นี้บรรยากาศเนาะยามแลงๆเราจะไปเบิ่งเขาเจ้าชมวิวเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้ามักนั่งเล่นคือจุวัยรุ่นเนาะโอ้โหพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาเนาะคือบรรยากาศยามแลงคือเราจะได้เห็นว่าธรรมชาติโคตรงามเลยเนาะเนาะพี่น้องเนาะคือเราจะได้เห็นว่ามันงามมาเลยพี่น้องเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อกี้นี้เราจะนั่งนั่งผากพุ่นเนาะคนเขานั่งเขานั่งผากพุ่นเนาะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโอ้เจอเจอจุนั้นอีกแล้วเจอผู้สาวพี่น้องเบิ่งเราสิไปขอสัมภาษณ์ผู้สาวน้อยตัวนี้มันมาเส้นเส้นมาแต่เวียดนามเนาะรถรถบรรทุกเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นบรรยากาศอันนี้เขาเจ้าจะสิเฮ็ดร้านอาหารเนาะเขาเจ้าขยายที่มันมีร้านอาหารเขาเจ้าว่ามีบ่อนชมวิวมีบ้านพักพร้อมพี่น้องเนาะไปสิไปสัมภาษณ์น้องๆเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อ่ามาเบิ่งผู้สาวน้อยพี่น้องเนาะกินบ่เบียร์นี่บ่กินบ่เบียร์นี่บ่น้อยโพดกันนะเอารถไหมอ้ายบ่กินน่ะบ่อีหลีบ่เฮาบ่กินบ่โอ้ยพอแล้วอย่ากิ๊กหลาย
แจงอยู่บอกแต่ว่า
เอา
พิจารณาทางนี้ก็ได้
ป้านี่คือคือขี้คุยแท้บ่อยากแนมฮอดกล้องน่ะอายเฮ็ดหยัง
เจ้าเสียลง YouTube บ่
เอาลง YouTube นั่นแหละ
ซื้อซอง YouTube เจ้าได้ไหน
ชื่อบ่าวเมาเลอ
ดังบ่เจ้าคนดัง
บ่เฮาบ่ได้แม่นคนดังแต่คนบ่ดังหั้นใดเอาได้ไหมเว้าแท้ๆเด้อ้ายบ่กินอ้ายบ่กินเด้เอานะอีหลีพุ่นจุจุวัยรุ่นเขาเจ้าเอาให้อ้ายเมื่อกี้นี่นะมาทุกมื้อบ่
บ่
อยู่เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวใดอยู่แถวนี้นะอยู่แถวนี้นะ
โอ้เจ๊งยังอยู่เนี่ย
บ่อยู่แถวนี้หั่นบ่เอาหน่อยแม่เบียร์
แป๊บแป๊บนึงถ่ายรูปเลยก่อน
เออเอาโลดเขินบ่ได้เนี่ย
นี่นี่นี่
ป้าบ่ว่าอ้ายสิเข้ากล้องนำโอ้ยตายแล้วบัดนี้นะ
เข้าตอนแรก
<laughs> เนาะพี่น้องคือมาทุกมื้อเลยบ่โอ้ยงามแล้วนะกิ๊กหลายนะแนมเบิ่งกล้องง่ายก็บ่ได้บ่ขอสัมภาษณ์หน่อยหนึงนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ฮะสัมภาษณ์หน่อยหนึงบ่ได้บ่ได้บ่
ฟ้าได้ไหม
เออสิสัมภาษณ์ก็มานี่แหละ
โอ้ขอถ่ายรูปหน่อยสิ
ฮะ บ่ <laughs>
รูปท่านใดเลยตัวเป็น
เบิ่งผู้สาวเพิ่นพี่น้อง
การเนี้ยมันไหนถ่ายกันไหมเอาแบบขาวๆเลยจ้ำนี่กันพอให้น้อยนะ
โอ้ยเอาขาวๆกับกล้องแต่งหั่นแหละอ่าผู้สาวเพิ่นสิถ่ายรูปพี่น้องเฮาหลีกทางให้ซะจะได้ว่าแม่นไผทางหลังน่ะ
ไอ้คนดัง
โอ้ยเขินเด้พี่น้องคือผู้สาวน้อยเขาเจ้ามาถ่ายรูปเนาะอ่ามาถ่ายรูปเห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ายามแลงๆผู้สาวผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้ามานั่งเล่นในนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เห็นบ่บรรยากาศคือตัวนี้เราสามารถขึ้นได้เนาะแต่เทื่อหนึ่งบ่าวเมาเลอเคยขึ้นไปแล้วเนาะขึ้นไปแล้วฮอดฮอดพู้นมันมีศาลาอยู่เทิงเนาะตูบน้อยนะบรรยากาศบ่รถจักรนะเราขี่สามารถขี่ขี่เข้าไปได้บ่ตัวนี้ขี่เลาะนี่ตามซอยนี่ได้บ่เลาะแล้วเราออกไปทางพุ่นเลย ป้าพี่น้อง ผู้สาวมีแต่คนคนงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เสื้อขาวในชื่อนั้นใดก็
แก้วเด้อ
ชื่อแก้วอ่ะโสดบ่หรือมีหรือว่ามีแฟนแล้วฮะ
โต๊ะ
แม่นบ่โสดขี้ตัวแต่มือเดียวนั่นแหละตามเบิ่ง โอ้ยเพิ่นบ่อยากเข้ากองนำพี่น้อง
ข้าวเลยดี
เอานะแม่นะเอาอีหลีนะให้อีหลีได้ข้อยก็เขาเจ้าเอาให้หั้นนะเขาก็เลย
เรา
ให้ซุมน้องกินพอดี
แก้วถ่ายไหมแก้วมาไหมแก้ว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 
เอาไหมเอาอีหลีได้สิสัมภาษณ์กะซุน้องบ่ให้สัมภาษณ์เอาไหมนี่ๆๆเอาเบียร์นี่นะเอาข้อยก็เขาเจ้าเอาให้นะ
เอาแม่ จะเอาไว้กินเลย
บ่ข้อยบ่กินข้อยบ่กินอีหลีข้อยจึงให้น่ะบ่อยากอะนะข้อยบ่มักปานใดเบียร์เว้าแท้เดะเนาะพี่น้องเนาะคือนี่ป้าน้องคนงามชื่อแนวใดก่อเจ้านี่บ่
คือ
โอ้ยเนาะ
ซื้อพร
ชื่อพร
แม่
ป้าโสดบ่หรือว่ามีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
ป้าพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องบ่ต้องอกหักแล้วก็บ่ต้องเสียใจเด้
โอ้ย
<laughs> เพิ่นมีผู้บ่าวเลยเนาะ
ดีให้เบิ่งแฟนกันได้ปะ อยากเพชรไหม
ใช้แฟนน่ะเบิ่งดูป๊อขนาดบ่าวเมาเลอเองก็ยังสิอกหักนำเลยพี่น้องเอ้ยคนงามแล้วมีแฟนแล้วโอ้ยบ่ได้แล้วนี่
มาทายกัน
สุเพิ่นมาสิถ่ายรูปก็ย้านแหละบ่รบกวนเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะคือนี่คือผู้สาวเพิ่นถ่ายรูปเอ้า
ขอบใจเด้อ
<laughs> โอ้
เคยเขินกล้องเลย
เขินกล้องบ่เดี๋ยวนี้ฮะงามมาเลยเนาะเจ้านี่เนาะอหลีใดเจ้ากินหยังมาคืองามแท้
เนี่ยก็ไม่สนอย่างนี้
ฮะ ที่เจ้ากินหยังมาคืองามแท้น่ะ
จำมาพูดจริง
ตำบักหุ่ง
แกถ่ายแล้วแต่แกมาตีแบบไหน
อ่าเอาพี่น้อง
ถ่ายแล้วนะ
เอฟ ซีเนาะฝั่งไทยเนาะคือเราเจอผู้สาวน้อยนะชื่อพรเนาะคนนี้ชื่อแก้วแต่ผู้นั้นชื่อหยังก็เจ้านะ
อาชีพกันแน่แบบงามเลยอาชีพ
ฮะ ชื่อเพชรวะโอ้ยสาวเพชรคนงามพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอกลับก่อนเนาะเฮาสิกลับอยู่บ้านพักก่อนนะพี่น้อง เอฟ ซี มาเล่นเอ่อบ้านอยู่ไสฮะ
เหมือนกัน
ห้วยพานโอ้ผู้สาวน้อยพี่น้องสาวน้อยมาถ่ายรูปอยู่นี่นะแม่นบ่โอ้พี่น้องเอาเอาบ่อยากรบกวนน้องๆที่ไปถ่ายรูปมาเลยชื่ออะไรก็ ฮะอายบ่
เทวา
แพรว่าผู้นี้เด้อ ชื่อเพชรเนาะ พี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดไปไปต่อบ่าวเม้าเลีก็คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเฮา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจนะพี่น้องเด้อ ผู้มาที่พูดเห็นบ่พี่น้องวิวนะงามๆนะพี่น้อง คือบรรยากาศที่ยามแลง เนาะพี่น้อง เอฟ ซี คือเราจะได้เห็นว่าเขาเจ้าชมวิวเห็นบ่ จะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มผู้บ่าวผู้สาวเป็นคู่เป็นคู่พี่น้อง เอาพี่น้องอะคลิปนี้ก็จบส่ำนี้พี่น้อง